ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราก็มีลูกที่อายุประมาณนี้นะคะ ก็กังวลเกี่ยวกับความสูงเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า เรื่องกับโภชนาการหรือว่าการพักผ่อนของเขาเนี่ยเพียงพอกับการที่จะทำให้เขาสูงหรือเปล่า ก็วันนี้ก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็น่าสนใจค่ะ ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับการร่วมมือกับทางเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลดังมากๆ ก็ยินดีกับ Slim Wellness มากๆเลยนะคะ
เอ่อเรียกว่ามีการดูแลแบบครบครบวงจรนะคะทั้งจะออกกำลังกายทั้งการใช้ฮอร์โมนทั้งคือหลาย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 ด้านนะคะคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับผู้ปกครองหลายๆคน แล้วก็เด็กที่กำลังต้องการเพิ่มความสูงให้กับตัวเองอะค่ะ ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับ Slim Wellness Asia นะคะที่มีความร่วมมือกับประเทศเกาหลีนะคะอันนี้ก็มีความน่าสนใจมากๆนะคะทีนี้เราจะได้แบบมีการรักษาในรูปแบบใหม่ๆนะคะได้เข้ามาซึ่งซึ่งน่าจะตอบโจทย์กับทุกๆคนเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นอะไรที่ดู professional มากค่ะ เพราะว่ามีเออเป็นคนจากที่คลินิกที่เกาหลีมาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าลูกโตถึงวัยที่กำหนดแล้วอะค่ะ เราก็จะ คิดว่าจะวางแผนที่จะพาไปทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้มีลูกค้าสนใจเยอะๆนะคะ แล้วขอให้มีคนเข้ามา สมัครมาทำกันเยอะๆเลยนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
แล้ววันนี้ก็โชคดีมาก ๆ ที่ได้เข้ามาที่ Slim Wellness ที่ร่วมกับตัวโรงพยาบาลของเกาหลีนะครับที่ว่ามีโปรแกรมที่สามารถเพิ่มความสูงได้ เราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยในการเพิ่มความสูงอ่ะมันไม่ได้มีแค่แบบการฉีดฮอร์โมนนะครับมันมีการไม่ว่าจะเป็นการ take ยามีการนอน การกินหรือการเขาเรียกอะไรอ่ะออกกำลังกายทุกอย่างมันมีผลต่อความสูงทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากก็ถ้าลูกชายก็กำลังจะถึงวัยที่ หกถึงเก้าขวบที่คุณหมอเขาบอกว่าเป็นช่วงที่มันเป็น golden period เลยว่าช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เราจะต้องดูแล เพราะว่าถ้าหกถึงเก้าขวบเนี่ยไม่ดูแลแล้วมันผ่านไปแล้ว มันจะไม่สามารถกลับมาดูได้อีกเลยนึงแล้วชีวิตเรามีแค่ครั้งเดียวครับก็จริงๆเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากๆ ก็ขอแสดงความยินดีกับทาง Slim Wellness นะครับที่ได้ร่วมกับทางเกาหลีนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าจะทำให้ คนไทยนะครับได้มีโปรแกรมอะไรดีๆนะครับ
กิจกรรมวันนี้นะคะเราก็จะมีการให้คำแนะนำค่ะเกี่ยวกับการ เพิ่มความสูงนะคะสำหรับคุณแม่ค่ะที่อยากจะดูแลนะคะให้ลูกของเราเนี่ยสูงได้ตามมาตรฐาน เราจะมีแพทเทิร์นในการดูแลนะคะความสูงในแบบฉบับของเกาหลีใต้แล้วก็คลินิกที่ทางเราได้มีการร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นคลินิกชั้นนำในเกาหลีแล้วก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงดังๆนะคะหลายท่านเลยที่เป็นลูกค้านะคะของทางคุณหมออยู่แล้วก็ ที่สำคัญก็คือมีการการันตีผลลัพธ์ด้วยว่าหลังจากที่มีการดูแลร่วมกับทางโรงพยาบาลแล้วเนี่ยส่วนสูงนะคะของเด็กนะคะจะสูงขึ้นแล้วก็มีความเอ่อเชื่อใจได้ค่ะว่าเราจะเสียเงินแล้วคุ้มค่ากับการที่ เอ่อให้ลูกของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะเติบโตนะคะได้ได้มากกว่าเกณฑ์ปกติเราก็ยังมีให้คำปรึกษาในการทำศัลยกรรมนะคะมากกว่า สองร้อย โรงพยาบาลชั้นนำในเกาหลีเลยแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างบางคนนะคิดว่าไปเกาหลีแล้วจะแพงจริงๆเราสามารถเลือกโรงพยาบาลให้เหมาะกับ งบประมาณของลูกค้าแต่ละท่านได้ด้วยค่ะเรามุ่งเน้นนะคะในการบริการที่ตอบโจทย์นะคะให้กับลูกค้าทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกกลุ่มรายได้ด้วยค่ะ